บุญไก่ย่างมากินกันหรือยังคะ ซี เอส Park ชัยแสงมาซื้อของกินของใช้กันหรือยังคะท็อปพลาซ่าก็มีนะคะ ห่างสายเอเชียสองเมตรที่นี่หน้ากว้างติดสายเอเชียประมาณกี่เมตรคะเฮีย
สามเสาไฟก็ประมาณสักสองร้อยห้าสิบ
ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรเลย
ครับครับประมาณนี้ครับ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็เนื้อที่
สิบเจ็ดไร่ สองงานห้าสิบห้าตารางวา
ค่ะแต่ว่าเฮียเนี่ย คิดแค่สิบเจ็ดไร่สองงานเท่านั้น
ครับครับ
ค่ะแล้วก็อีกห้าสิบห้าตารางวานะคะเฮียก็แถมไป
แถมฮะ
ค่ะแล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดนะคะเฮีย
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะไม่มีอะไรที่มันดีไปกว่าที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะติดสายเอเชียสองร้อยห้าสิบเมตรนะคะเนื้อที่สิบเจ็ดไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวานะคะวันนี้ซาร่าหามาให้แล้วนะคะที่ดินเด็ดๆติดสายเอเชียนะคะของดีของสิงห์บุรีวันนี้ รีบจัดนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็มาถิ่นวีรชนคนกล้ายอดนักรบจังหวัดสิงห์บุรีเรามาท่องคำขวัญกันหน่อยไหมคะ
ได้ครับ
คำขวัญสิงห์บุรีนะคะก็มีอยู่ว่า ถิ่นวีรชนคนกล้า
ต้นกล้าคูล่าพระนอนนามกระชอน
นามกระชอนช่อนแม่ลาเทศกาลกินปลา
เทศกาลกินปลาประจำปี
ประจำปี ตอนนี้เราก็อยู่กันท้ายที่ดินนะคะที่แปลงนี้มีกี่ไร่นะคะเฮีย
ทั้งหมดเลยสิบเจ็ดไร่สองงาน
สิบเจ็ดไร่สองงานนะคะ
แล้วก็ ไอเศษเป็นเป็นแถมให้
แถม ก็ยังไงดูรูปโฉนดด้านบนได้นะคะหรือว่าจะดูภาพมุมสูงได้เลยที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่หมู่ที่ห้านะคะ
หมู่ที่ห้า
ตำบลโพกรวม
ตำบล โพกรม
อำเภออะไรคะที่นี่
อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
ยังติดอำเภอเมืองอยู่นะคะ
ยังยังอยู่ในเขตอำเภอเมืองอยู่
ค่ะ ที่นี่
เพราะว่าขึ้นไปก็จะเป็นบ้านไออำเภออิน
อ๋อถ้าขึ้นไปก็เป็นอินบุร
อ่า อินบุรีครับ
ี ที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ถ้าจากตรงนี้นะคะไปถึงนวนครนะคะที่จะเลี้ยวขวา เข้ากรุงเทพนะคะก็ประมาณเก้าสิบกิโล
อ่าประมาณประมาณนั้นประมาณนั้น
น่าจะถึงนะคะเฮีย แล้วก็ขับจากนวะไปถึงฟิวเจอร์พาร์คนะคะก็อีกน่าจะประมาณยี่สิบกิโลนะคะจากจุดนี้ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเอง
ใช่ใช่ครับ
การเดินทางสะดวกสบายมากเลย
ประมาณร้อยยี่สิบ ครับ
ถนนเป็นหกเลน
อ่า
ด้านหน้านะคะก็ฝั่งละสาม
สองสอง ค่าฝั่งละสามใช่ครับ
ฝั่งละสามแล้วก็ตรงนี้อยู่ติดคลองด้วยอันนี้ชื่อว่าคลองอะไรคะเฮีย
ฝั่งละสาม ของบ้านไร่ครับ ของบ้านไร่
คลองบ้านไร่นะคะ
ของมันไร่
ก็ที่ดิน มีถนนขั้นแล้วก็เป็นคลองบ้านไร่เลย
อ่าเนี่ยเนี่ยถนน รถข้ามได้อะไรได้แล้วเข้าตรงนี้เป็นหมู่บ้านทั้งหมด
ค่ะตรงนี้ก็อยู่ในเขตชุมชนเลย
ครับใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆการประปาของอบตโพกรวม
อ่า แล้วก็ประปาภูมิภาคด้วยเลยไปอีก
เป็นการประปาภูมิภาคด้วยเหรอคะ
มีด้วยครับอยู่ใต้ไปหน่อยหนึ่ง ใกล้ตรงนี้ไปหน่อย
ถนนที่อยู่ด้านหลังเฮียนี่คือสายเอเชียใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วหมู่บ้านล่ะคะหมู่บ้านนี่คือหมู่บ้านอะไรคะ
หางบางครับชื่อชื่อหมู่บ้านหางบาง
หมู่บ้านหางบาง
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะมาที่นี่ให้เช็คพิกัดที่ไหนดีคะ
หมุดไปที่อะไร
วัดโพกวมก็ได้นะคะเพราะว่าวัดโพกวมก็
วัดโพกรวมก็ได้แล้วก็ อ่าครับจะจะจะสะดวก
ที่แปลงนี้ก็อยู่ห่างอยู่ห่างจากจุดกลับรถวัดโพกวมประมาณหนึ่งกิโล
ครับ คือคือคือ อ่าคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนมัน ไปมากันได้ง่ายทีนี้มันถนนก็มา
ค่ะ ถนนกว้าง
อ่าแล้วก็มาทำอะไรอ่ะ อ่าย้อน
ทางยูเทิร์นนะคะ
ทานยูเทิร์นใต้สะพาน
ค่ะ
ไปนิดเข้าก็ได้ไปเหนือก็ได้
ที่แปลงนี้ อยู่ใกล้สถานที่อะไรบ้างคะเดี๋ยวเฮียตอบก็ได้ว่าที่ซาร่าหามาเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่
อ่าครับครับครับ
<laughs> ที่นี่นะคะก็อยู่ห่างจากวัดโคกพระประมาณ หนึ่งจุดหกกิโลเมตร
ใช่ประประมาณนั้นครับ
ค่ะแล้วก็อยู่ใกล้ๆวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีนะคะอำเภออินบุรีแค่ประมาณสี่กิโลเมตร
ครับใช่ ครับครับใช่ครับ
โอเคแล้วก็ห่างจากสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภออินบุรีนะคะแค่ประมาณเก้ากิโลเมตรเท่านั้น
ใช่ครับครับ
การเดินทางสะดวกนะคะเนี่ย เอฟ เอ็น Outlet สาขาสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่เจ็ดกิโลเมตร
อ่าประมาณเจ็ดกิโล
สามารถไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ
ครับครับ
โรงพยาบาลอินบุรีก็ห่างจากตรงนี้แค่ประมาณสิบเจ็ดกิโล
ถึงครับไม่ถึง
ไม่น่าจะถึงใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะถึงครับ ก็ประมาณ
อาจจะใกล้กว่านี้
อ่าครับประมาณเจ็ดกิโลเอง
ประมาณสิบกิโล
เพราะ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 ว่าข้ามสะพานปุ๊บก็ถึงเลยครับข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาที่ที่ในเมืองนะฮะ
อ๋อค่ะ จี พี เอส อาจจะคิด
อ่าจี
ระยะทาง
พี เอสบางทีอ่าครับ
ค่ะแล้วก็มีโลตัสสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินประมาณสิบสองกิโล
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็มีแมคโครสิงห์บุรีนะคะก็ห่างจากที่นี่
ครับ ครับ
แค่แปดกิโลเมตร
ครับใช่ครับใช่
ค่ะแล้วก็มีสวนอาหารแม่ลาปลาเผานะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองสองกิโล
อ่า ไพบูลย์ไก่ย่างอะไรครับ
ค่ะแล้วก็มีท็อปพลาซ่านะคะท็อปพลาซ่าสิงห์บุรีก็อยู่ใกล้ๆแค่เจ็ดกิโลเท่านั้นเอง
อืม ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มีไพบูลย์ไก่ย่างนี่เลยที่เฮียบอกเมื่อกี้นะคะ
ครับ เพราะเขาอยู่ในเมืองตรงติดกับศาลากลางอ่ะ
เป็นร้านอาหารชื่อดังของสิงห์บุรีนะคะเมนูที่ดังๆนะคะก็คือไก่ย่างหนังกรอบนะคะต้นตำรับสิงห์บุรีเลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครมาดูที่ดินนะคะสามารถแวะสั่งกันได้ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ประมาณสิบสองกิโลเมตรเท่านั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ค่ะตลาดนัดคลองถมสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่แปดกิโลเมตร
ใช่ใช่
ก็ ซี เอส Park ชัยแสงนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่สิบกิโลเมตรเหมือนกันศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีก็อยู่ใกล้ๆแค่แปดกิโลเมตรเท่านั้น
ครับครับใช่ครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกที่พูดมาเนี่ยใกล้มากเลยนะคะเฮีย
มัน ใกล้ใกล้แล้วก็ คืออนาคตนะดีผมว่าดีแน่นอนนะ
ค่ะก็ที่แปลงนี้นอกจากจะซื้อทำธุรกิจแล้ว ซื้อเก็บไว้ในพอร์ต
ใช่ใช่ครับ
ก็เหมาะมากๆนะคะเพราะว่าที่เนี่ยอยู่ใกล้ความเจริญมากๆเลย
และมันดอนด้วยที่มันดอนด้วยนะสังเกตไหมมุมที่
ค่ะ
สายเสียนะถ้าฝั่งนู้นนะถมต้องห้าเมตรกว่า
ต้องถมห้าเมตรเลย
ห้าเมตรกว่าถ้าฝั่งนู้นนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าผืนนี้ถมประมาณสองเมตรเศษ
เดี๋ยวซาร่าจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าที่ที่ติดสายเอเชียหรือว่าติดเส้นหลักๆหลายแห่งเลย
อ่า
ไม่ได้แค่สายเหนือแบบที่เรามาถ่ายนะ
ใช่ใช่
เกือบทุกที่เลยนะคะไม่ว่าจะลงใต้หรือว่าจะไปอีสานนะคะถ้าติดเส้นหลักส่วนใหญ่ที่จะต่ำกว่าถนน
อ่าฮะ
เนื่องจากว่าถนนเส้นหลักนะคะมีโครงการที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
แล้วก็พัฒนาเรื่อยๆเกือบเกือบทุกปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นถนนเนี่ยก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินของเราอะ
ใช่
ถ้าเทียบกับถนนแล้วก็เหมือนจะต่ำ
ต่ำนะ
แต่ว่าที่นี่ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม
ครับไม่เคย
ปีห้าสี่ละ
ถ้าถึงเรียกวัดโคกพระ
อ๋อถึงเรียกว่าโคกพระโคกนี่ก็คือที่ดอน
อ่า ครับ อาที่ดอนแล้วก็ทีนี้ที่น้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยมันเหมือน
น้ำไม่ธรรมชาติ
ท่วมกัน
น้ำหลาก
ค่าครับ
ท่วมกันทั่วถึง
คือ และเขื่อนมันแตกด้วย
ค่ะ
ไม่งั้นก็ตรงนี้ก็
แต่ว่าสาเหตุที่ท่วมปีห้าสี่เนื่องจากว่าถนนขาด
ครับนั่นนะฮะมันขาตรงชัยนาทครับ
อ่า ค่ะสายเอเชียขาดนะคะ
แล้วก็คลองบางสมศรีประตูบางสมศรี
น้ำก็เลยไหลข้ามมา ที่แปลงนี้ถ้าเกิดว่าเรามองไปสายเอเชียนี่ทิศอะไรคะเฮีย
ทิศตะวันตกครับ
แล้วถ้าฝั่งคลองทางนี้ล่ะคะ
อ่านี่ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกนะคะ
ครับ
ก็อยู่ติดสายเอเชียเนี่ยทิศตะวันตกเลยที่เราเห็นรถวิ่ง
ใช่ใช่
กันเยอะๆก็คืออยู่ติดเลยได้ยินเสียงเลย
รถวิ่งเยอะนะครับ
แล้วก็อยู่ใกล้ชุมชนอันนี้คืออะไรคะ
อ่าชุมชน
ที่ชาวบ้านทำเป็นถังสีน้ำเงิน
เนี่ยนะครับเพิ่งอ่าชักเริ่มพอน้ำน้ำมันใสแล้วก็เขาเริ่มทำเลี้ยงปลากันแล้วครับ
เลี้ยงปลาใช่ไหมคะก็คือถ้าเราซื้อที่ตรงนี้เราสามารถเลี้ยงปลาแบบเขาได้ไหม
เลี้ยงปลา ก็ได้ได้ครับได้เพราะว่าเป็นของสาธารณประโยชน์
ได้นะคะ เป็นคลองสาธารณประโยชน์เลยเป็นคลองใหญ่ของที่นี่เลย
ครับ ครับของใหญ่ครับ ของใหญ่มากครับยี่น่าจะยี่สิบกว่าเมตรครับกว้าง
ที่ของเราไม่ได้สุดแค่นาข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือมีตรงนี้ด้วย
นี่ฮะมีตรงนี้ด้วยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าจะทำบ้านทำสำนักงานทำบ้านพักอาศัยก็คือตรงเนี้ย
มี
มีที่อยู่แล้วส่วนหนึ่งที่ถมไว้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับถมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ก็คือมาปลูกได้เลยเป็นที่บ้านเดิมๆนี่แหละของเจ้าของ
ครับ แต่เพียงแต่รื้อไป ฝั่งนู้นแค่นั้นเอง
ค่ะก็คือย้ายจากตรงนี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง
คือ อ่าก็อยากจะขายตรงนี้เนี่ยนะ มันก็รวมแม้นอยู่ในนี้สิบเจ็ดไร่
นี่ สิบเจ็ดไร่
รวมนี่ด้วยอ่าครับรวมนี่ด้วย
ค่ะ สิบเจ็ดไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวานะคะ
ครับห้าสิบห้าตารางวาครับ
แต่ว่าเฮียก็คิดแค่สิบเจ็ดไร่สองงาน
ครับครับ
ห้าสิบห้าตารางวานี้คือแถมไป
แถมครับ
แล้วสำหรับที่นี่ค่าโอนใครออกคะ
ค่าโอนนี่ ถ้ามาคุยกันได้ไหมหรือคนละครึ่งอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
เฮียจัดการให้ได้ไหม
อ่าได้ครับแล้วผมผมจัดการได้ครับ
เพราะว่า ลูกค้าจะได้
อ่า
เพื่อนๆพาดูที่จะได้ไม่ต้องยุ่งยากเลย
อ่า ได้ครับครับครับใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามาซื้อที่ดินที่นี่นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่าใช้จ่ายในการโอน
อ่าครับ
เดี๋ยวเฮียจัดการให้แล้วเรื่องราคาล่ะคะ
ก็ก็คงเหมือนกันนะครับ
มาคุยกัน
ต่อติดต่อกันมา
ถ้าเรื่องราคานะคะก็มาคุยกันได้เลยว่า มาดูความเหมาะสม
คือให้สมเหตุสมผลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยว่าที่เรา
ว่าอยากได้ราคาเท่าไหร่สามารถมาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะคะ
ครับ เนี่ยมันมีพื้นที่ปลูกบ้านอะไรเมื่อก่อน
ค่ะ
พี่เขาปลูกอยู่เนี่ยครับเนี่ย
ปลูกเป็นที่บ้านเดิมๆนะคะ
แล้วนู่นนะมันถึงเสานู่นนะนู่นนะถึงเสานู่น
ถึงเสานะคะก็คือมีอาณาเขต
ครับปักเขาปัก
รั้วรอบขอบชิดนะคะมีหลักเขตอยู่แล้วนะคะ
ครับเนี่ย มายาวมาเลย
ค่ะ
ที่ตรงนี้ก็อีกเกือบสองไร่นะเนี่ยตรงเนี้ยที่ปลูกบ้านเก่าอยู่เนี่ย
ค่ะ ก็คือเนื้อที่ที่ถมตรงเนี้ยเกือบสองไร่อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าจะถมเพิ่ม ก็ติดต่อเฮียได้นะคะ
ก็ได้ครับผมก็มี
สำหรับคนนอกพื้นที่นะคะที่มาซื้อที่ดิน
อืม
แล้วอยากพัฒนาเพิ่มเติมแต่ว่า ไม่มีช่าง
อ่า
ไม่ม
ได้ครับได้
ี คนอำนวยอำนวยความสะดวก
ครับ
เฮียยินดีนะคะที่จะบริการในส่วนนี้
ครับได้ได้ ครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าสนใจยังไงติดต่อเฮียเบอร์ไหนได้คะ
ติดต่อมาที่ศูนย์ แปด เจ็ด
ค่ะ
ศูนย์ สี่ สอง แปด ห้า สี่ ห้าครับ
ค่ะอันนี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์เลยไหมคะ
เป็นไอ ดี ไลน์ด้วย
ค่ะสามารถ add ไลน์เบอร์ที่เฮียแจ้งเมื่อกี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะทักแชท มาทางทีมพาดูที่ก็ได้นะคะหรือว่าฝากเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ
อืม นะ
ถนนเส้นรองนี้สามารถวิ่งทะลุไปไหนได้บ้างคะเฮีย
ก็ใน ในชุมชนด้วย
เข้าไปในชุมชน
อ่าแล้วก็ ไปออกสายเสียได้
ก็คือสามารถทะลุออกสายเอเชียอีกฝั่งหนึ่งก็ได้
ได้ได้ได้ครับแล้วก็ไปไปม้วนเกือกม้าที่นู่นได้เหมือนกัน
อืมก็คือสามารถทะลุได้หลายทางเลย
ครับได้หมดเลยครับได้หมด
แล้วก็ถนนเส้นนี้ก็น่าจะขยายได้อีกนะคะ
อ่าแล้วก็ฝั่งนู้นก็เนี่ยฮะแล้วก็มันมีคลองมากั้นพอดีก็
อนาคต ค่ะ
น้ำก็มีได้ใช้ตลอดปี
ก็ถือว่าทำเลสวยนะคะที่นี่
ครับก็
เพราะว่าติดคลองด้วย
ก็ลอง ลองมาดูลองมาชม
แล้วก็ลมดี
ครับครับ
บรรยากาศดีนะคะพูลวิลล่ารีสอร์ท
รีสอร์ท
ก็เหมาะนะคะที่นี่
อ่าครับครับดีดีครับ
แล้วก็ทำเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าใครสนใจศูนย์การเรียนรู้นะคะสาระว่าที่นี่เหมาะเหมาะจริงๆนะคะเพราะว่ามีทั้งทุ่งนา
ครับครับ
เราสามารถพัฒนาเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหาร
ทุ่งนา ครับ อ่าพื้นที่ข้างหลัง
สามารถสร้าง community ตรงนี้ก็ได้
ครับ
เปิดเป็นขายสินค้าหลายๆอย่างนะ
ครับ
ให้มันมีจุดศูนย์กลางจุดเช็คอินที่นี่นะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะเฮีย
ตั้ง ที่หมู่บ้านหางบางหมู่ที่ห้าตำบลโพกวม
ค่ะ ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ค่ะก็คือยังขึ้นอยู่กับอำเภอเมือง
ก็ขับเพียงขึ้นกับอำเภอเมืองมีปัญหาอะไรไปที่อำเภอเมืองได้
นิดเดียว
ครับแล้วก็มีอบตก็อยู่ฝั่งนู้นเหมือนกัน
แล้วก็สาธารณูปโภคที่นี่ไม่ว่าจะเป็นวัด
อ่า ครับครับวัดโรงเรียนโรงเรียนก็มีครับ
โรงเรียน ค่ะ โรงพยาบาล แล้วก็ตลาดนะคะในรัศมีสิบกิโลเมตร
ครับ ครับสิบกิโล
มีทุกสิ่งให้เลือกสรรแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นห้าง
อ่า ครับใช่ครับ
ห้างก็มีนะคะห้างใหญ่ๆในสิงห์บุรี
ห้างสามสี่ห้างเลยครับ
ค่ะร้านอาหารก็มีเยอะนะคะใครสนใจเฮียฝากเบอร์อีกรอบนึง
ศูนย์แปดเจ็ด
ค่ะ
ศูนย์สี่สองแปดห้าสี่ห้า
ค่ะ
อาชาครับ
ติดต่อเฮียอาชาได้เลยนะคะและถ้าเกิดว่าสนใจนะคะสามารถพูดคุยเพราะว่าเฮียใจดีนะคะเห็นเงียบๆแบบนี้แต่ใจดีนะคะพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจที่นี่หน้ากว้างติดสายเอเชียประมาณกี่เมตรคะเฮีย
สามเสาไฟก็ประมาณสักสองร้อยห้าสิบประมาณ
ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรเลยกว้างยาวๆ
ครับครับประมาณนี้ครับ อ่าครับ
หน้ากว้างยาวมากนะคะแล้วก็มีติดพื้นที่ด้านหลังอีก
อ่าครับ
ซึ่งพื้นที่ด้านหลังนะคะซาร่าบอกเลยว่าติดถนนคอนกรีตนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าจากปากทางมาถึงตรงนี้นะคะเกือบเกือบหนึ่งกิโล
<laughs>
<laughs> ก็คือกว้างยาวมากๆเลยกว้างมาถึงตรงนี้เลยนะคะก็สามารถดูภาพมุมสูง
ครับ
ด้านบนนี้ได้เลยนะคะและเดี๋ยวยังไงทีมงานช่วยขึ้นโฉนดให้ด้วยนะคะ
ครับ
Community Mall ร้านคาเฟ่ดังๆนะคะสำหรับสิงห์บุรีก็ยังมีไม่เยอะนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะโครงการนี้ซาร่าคิดว่าเหมาะมากๆค่ะและสำหรับห้างสรรพสินค้าในสิงห์บุรีนะคะตอนนี้ก็มีท็อปพลาซ่านะคะมีโลตัส มีชัยแสงนะคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าห้างอะไรคะที่ควรจะมาลงทุนที่นี่อีกค่ะนู่นเห็นไหมคะเพื่อนๆอันนี้คือสายเอเชียของแท้ๆเลยนะคะ แท้แบบว่ามีลายเส้นด้วยว่าเป็นสายเอเชียจริงๆนะคะ
เอ่อลายเส้นอะไรครับ
ก็โฉนดเนี่ยค่ะเฮีย <laughs> โฉนดมันคือลายเส้นเลยค่ะเป็นลายเส้นแท้ๆเลยค่ะว่าที่แปลงนี้
อ๋อ ครับ
ติดถนนสายเอเชียนะคะ
ครับ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็เนื้อที่
สิบเจ็ดไร่ สองงานห้าสิบห้าตารางวา
ค่ะแต่ว่าเฮียเนี่ย คิดแค่สิบเจ็ดไร่สองงานเท่านั้น
ครับครับ
ค่ะแล้วก็อีกห้าสิบห้าตารางวานะคะเฮียก็แถมไป
แถมฮะ
ค่ะแล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดนะคะเฮีย
ครับ
สำหรับเรื่องราคาเฮียอยากให้เข้ามาคุยกันก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่าซาร่าบอกเลยว่าราคาในใจเฮียเนี่ยไม่แพงแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเฮียเนี่ยตั้งใจอยากส่งต่อที่ดินแปลงนี้จริงๆที่บ้านมีที่เยอะ
ครับ
แล้วก็ทำไม่ไหวนะคะตอนนี้ดูแลไม่ไหวพัฒนาไม่ไหว ก็อยากส่งต่อให้กับวัยรุ่นไฟแรง
ครับครับใช่ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นใหญ่ไฟแรง ก็สามารถมาดูแลต่อได้
มีครับ
ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า
หมู่ที่ห้าครับ
ค่ะ อยู่หมู่บ้านอะไรนะคะ
หมู่ห้าหางบางครับ
ด้านหน้านะคะ ติดสายเอเชียประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตร
สองร้อยห้าสิบเมตรใช่ประมาณ
หน้ากว้างยาวมากนะคะ ด้านหลัง ติดกับคลอง
ครับติดคลองบ้านไร่
ติดกับคลองบ้านไร่นะคะ ซึ่งคลองบ้านไร่ ก็ความกว้างของคลองนะคะ ยี่สิบ กว่าเมตรเลย
ยี่สิบกว่าเมตรครับ
ถือเป็นคลองใหญ่เลยนะคะ สามารถปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อที่จะทำกิจการต่างๆได้นะคะ
ได้ใช่ก็ ได้เลยครับได้
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ให้เฮียอาชานะคะ ฝากเบอร์อีกรอบนึงค่ะ
เบอร์ผมนะครับ
ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์สี่
ค่ะ
สองแปดห้าสี่ห้าครับ
ค่ะ ทั้งเบอร์โทร ทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะคะ สามารถ แอดไลน์เฮียอาชาเข้ามาได้เลย
ครับ
ซาร่ากับเฮียอาชานะคะ ก็ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ อยู่หมู่ห้า ตำบลโพกรวม อำเภอเมือง จังหวัด
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีค่ะ เพื่อนๆ เห็นที่ดินแปลงนี้แล้วอยากจะทำกิจการอะไรบ้างคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับซาร่านะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวเลย หลังจากที่เห็น ที่ดินแปลงนี้แว็บแรกนะคะ ก็คือคิดถึงคาเฟ่เลย แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้นะคะ เชิงเกษตร เหมาะมากๆนะคะ แล้วก็ในย่านนี้ยังไม่มีคนทำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถที่จะทำโครงการที่ซาร่าคิดไว้ได้เลย และสำหรับจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ มีตลาดย้อนยุคค่ายบางระจันนะคะ ซึ่งอยู่ที่วัดโพเก้าต้นนะคะ แล้วสำหรับที่แปลงนี้เพื่อนๆคิดว่าเราจะทำตลาดอะไรดีคะ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยค่ะ ไพบูลย์ไก่ย่างมากินกันหรือยังคะ ซี เอส Park ชัยแสงมาซื้อของกินของใช้กันหรือยังคะท็อปพลาซ่าก็มีนะคะ ห่างสายเอเชียสองเมตร ที่นี่หน้ากว้างติดสายเอเชียประมาณกี่เมตรคะเฮีย
สามเสาไฟก็ประมาณสักสองร้อยห้าสิบ
ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรเลย
ครับครับประมาณนี้ครับ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เนื้อที่
สิบเจ็ดไร่ สองงานห้าสิบห้าตารางวา
ค่ะแต่ว่าเฮียเนี่ย คิดแค่สิบเจ็ดไร่สองงานเท่านั้น
ครับครับ
ค่ะแล้วก็อีกห้าสิบห้าตารางวานะคะเฮียก็แถมไป
แถมฮะ
ค่ะแล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดนะคะเฮีย
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะไม่มีอะไรที่มันดีไปกว่าที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะติดสายเอเชียสองร้อยห้าสิบเมตรนะคะเนื้อที่สิบเจ็ดไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวานะคะวันนี้ซาร่าหามาให้แล้วนะคะที่ดินเด็ดๆติดสายเอเชียนะคะของดีของสิงห์บุรีวันนี้ รีบจัดนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็มาถิ่นวีรชนคนกล้ายอดนักรบจังหวัดสิงห์บุรีเรามาท่องคำขวัญกันหน่อยไหมคะ
ได้ครับ
คำขวัญสิงห์บุรีนะคะก็มีอยู่ว่า ถิ่นวีรชนคนกล้า
กล้าคูล่าพระนอนนามกระชอน
นามกระชอนช่อนแม่ลาเทศกาลกินปลา
เทศกาลกินปลาประจำปี
ประจำปี ตอนนี้เราก็อยู่กันทาง